Hi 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 สวัสดีจ้า ลูกๆม.5 ทุกคนเลยเนาะมาพบกับครูเบลผู้น่ารักอีกแล้ว <laughs> เนาะหลังจากที่เราเรียนพาราโบลาเออไม่ใช่สิเออใช่ ฟังก์ชันกำลังสองหรือว่า quadratic function ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วก็เรียนกราฟของพาราโบลาไปเนาะจากที่เราเรียนมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรารู้ว่า เราไม่รู้ว่า y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เราเรียนฟังก์ชันกำลังสองแบบนี้ไป ในวันนี้เราจะเรียนคล้ายๆกับของเก่า แต่เราจะเปลี่ยนจาก ax กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ยเป็นอยู่ในรูปสีแดงแทนนั่นก็คือ y เท่ากับ a วงเล็บเปิด x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองแล้วบวกกับ k อันนี้คือรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งของ quadratic function เนาะเรียนหลาย ๆ แบบลูกเวลาหนูไปเจอในมหาวิทยาลัย หรือสอบเข้าที่ต่างๆ หนูจะได้รู้ว่าอ๋อครูเบลเคยสอนกูมาอีกอันหนึ่งนี่หว่า ไม่ได้สอนมาแค่แบบเดียว แบบนี้ครูเขาก็สอนกูเหมือนกันเนาะอะโอเค เรามาเริ่มสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องรู้ นั่นก็คือจุดวกกลับกับจุดยอดนะมันจะหาไม่เหมือนกับของเก่าของเก่าเราหาได้จากอะไรลบ b ส่วน 2a ถูกไหมกับ b กำลังสองลบ4เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว <laughs> ของเก่าเราเป็นอะไรนะ ไม่ใช่ b กำลังสองเฮ้ยหรือใช่ 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a ถูกไหมของเก่าเราอะหาจากอันนี้ แต่วันนี้เราจะหาได้จากคู่อันดับ HK นะ หาได้จากคู่อันดับ HK เลย เดี๋ยวเราไปดูว่า HK อยู่ตรงไหนอ้าวนี่ไง อย่างที่ครูบอก H อยู่ไหน H ก็อยู่ในวงเล็บเนาะหลังเครื่องหมายลบ ส่วน K ก็อยู่หลังสุดหลังเครื่องหมายบวกนะ H อยู่ในวงเล็บหลังเครื่องหมายลบ K อยู่หลังสุดหลังเครื่องหมายบวก โอเค เรามาดูแบบฝึกหัด เออดูตัวอย่าง จงหาค่า AHK เนาะหาค่า AHK จากสมการตั้งต้นที่เรามี y เท่ากับ a วงเล็บเปิด x ลบ h กำลังสองแล้วบวกกับ k แล้วบวกกับ k a อยู่ไหน a จะอยู่หน้าสุดก็คือ a จะอยู่หน้าวงเล็บ ดังนั้นข้อ 1 a อยู่หน้าวงเล็บนี่ก็คือเลข 1 ถูกไหมต่อมา h h อยู่ไหน h จะอยู่ในวงเล็บหลังเครื่องหมายลบเนาะซึ่งนี่ไง ในวงเล็บหลังเครื่องหมายลบเนี่ยหลังเครื่องหมายลบแล้วก็เป็นเลข1ไม่ต้องเอาเครื่องหมายลบมา เพราะว่าสูตรมันเป็นลบอยู่แล้ว เราก็แค่เอาตัวเลขมาเฉยๆ และตัวสุดท้าย k K อยู่ไหน K ก็อยู่ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายครูอยากเปลี่ยนสีน้ำเงิน ตัวสุดท้าย นี่ ก็เลยเป็นเลขลบ4เพราะอะไร เพราะ K มันต้องอยู่หลังเครื่องหมายบวก แต่ของเรา K มันอยู่หลังเครื่องหมายลบ ก็ต้องเอาลบมาด้วย ถ้าเป็นบวกก็ไม่ต้องเอามา เนาะนี่คือ AHK มาดูมาข้อ1 A อยู่หน้าวงเล็บตรงนี้เลย ก็เลยเป็นลบ1เพราะมีเครื่องหมายลบด้วย ต่อไป H อยู่ในวงเล็บหลังเครื่องหมายลบ นี่ไง ก็เป็นเลข1 K อยู่ไหน K อยู่ตัวหลังสุด อยู่หลังเครื่องหมายบวกอยู่แล้ว ก็คือเลข4เนาะนี่คือ AHK ข้อ3ข้อ3 A แน่นอน A อยู่หน้าวงเล็บ นี่ก็ลบ1 H อยู่ในวงเล็บหลังเครื่องหมายลบเห็นไหมมันต้องอยู่หลังเครื่องหมายลบ แต่นี่เป็นเครื่องหมายบวก หนูก็เลยต้องใส่ลบ1เนาะเพราะว่ามันต้องอยู่หลังเครื่องหมายลบ ต่อมาสุดท้าย K อยู่ตัวสุดท้ายหลังเครื่องหมายบวก ก็ได้เลข9เนาะข้อ4 A อยู่หน้าวงเล็บเลข3 H อยู่ในวงเล็บหลังเครื่องหมายลบนี่ไงอยู่แล้วก็เอาเลขมันมา และตัวสุดท้าย K อยู่ข้างหลังตัวสุดท้ายเลยก็เลข4เนาะแล้วข้อสุดท้าย A อยู่หน้าวงเล็บลบ2 H อยู่ในวงเล็บหลังเครื่องหมายลบนะไม่มีต้องอยู่หลังเครื่องหมายลบนะก็เลยเป็นลบ4 K อยู่ตัวสุดท้ายหลังเครื่องหมายบวกไม่มีเห็นปะก็เลยเป็นลบ9เนาะโอเคบางคนอาจจะจำสับสนนิดหน่อยแต่ว่าฝึกทำบ่อยๆเดี๋ยวจะเห็นภาพเนาะนี่ก็คือตัวอย่างแล้วครูก็ให้แบบฝึกหัดอีกทั้งหมด8ข้อนะลูกนะถ้าใครที่ดูมาถึงคลิปนี้แล้วให้หนูกด stop ก่อนและหนูก็ทำแบบฝึกหัดอันนี้เสร็จก่อนให้เสร็จนะลูกนะกด stop คลิปแล้วทำแบบฝึกหัดนี้ให้เสร็จนะหลังจากกดทำแบบฝึกหัดนี้เสร็จปุ๊บหนูก็กด play ต่อไปดูอันที่2ไปดูอันที่2เนาะเขาบอกว่าตัวอย่างที่2จากกราฟจงบอกลักษณะของกราฟว่ากราฟเป็นกราฟคว่ำหรือว่ากราฟหงายนะแล้วก็เพราะอะไรมันถึงคว่ำมันหงายแล้วก็บอกจุดยอด HK แล้วก็บอกว่าจุดสูงสุดต่ำสุดมีค่าเท่ากับเท่าใดเนาะเอามาดูตัวอย่างนี่ตัวอย่างครูบอกว่าครูมีกราฟมาให้แบบนี้ให้หนูดูซิว่ามันเป็นกราฟยังไงแล้วก็ไปตอบคำถามทั้ง3ข้อข้อ1คว่ำหรือหงายเพราะอะไรหนูดูแค่นี้หนูก็ตอบได้ว่ากราฟหงายถูกไหมกราฟหงายเพราะอะไรแน่นอนความหมายของมันมีอยู่2ตัวถ้า a น้อยกว่า0จะได้กราฟคว่ำเนาะกราฟคว่ำเป็นแบบนี้ก็จะมีค่าสูงแต่ถ้า a มากกว่า0จะได้กราฟหงายเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ อย่างนี้นี่กราฟหงายปะก็จะมีค่าต่ำ เนาะแน่นอนอันนี้มันเป็นกราฟหงายนะมันเป็นกราฟหงาย แสดงว่า a มันมากกว่า0นี่ความหมายมีแค่นี้ถ้าได้กราฟหงาย a มันต้องมีค่ามากกว่า0ได้ละข้อ1ต่อไปข้อ2ข้อ2เขาบอกว่าให้ดูจุดยอด HK วิธีการง่ายมากลูกให้หนูเอาไม้บรรทัดมาตี จากจุดยอดคือจุดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยให้หนูลากขึ้นไปหาเลขด้านบน ปุ๊บเจอเลขอะไร เจอเลข3หนูเขียนเลย จุดยอด คือเลขเปิด3ตัวแรกแล้วหนูก็ลากไปหาทางแกนซ้าย ปุ๊บ เจอเลขอะไรลบ3ก็ลบ3นี่เห็นไหมจุดยอด HK ได้ละแค่นี้แหละก็คือลากขึ้นไปหาแกน x ก่อน เพราะว่าตัวหน้าคือ x สุดท้ายก็ลากมาหาทางซ้ายแกน y เนาะแกน y เพราะว่านี่ตัวหลักคือแกน y เนี่ยแค่นี้เองแล้วก็ข้อ3จุดสูงสุดหรือว่าต่ำสุดมีค่าเท่าไหร่แน่นอนหนูรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกราฟหงายทำให้มันมี ค่าหรือจุดนะ ทำให้มันมี เอาค่าหรือจุดดี อ๋อมีค่าเท่าไหร่ก็ เป็นค่าแล้วกันนะค่าเห็นไหมว่ามันมีค่าต่ำเนาะก็มีค่าต่ำสุด คือครูบอกว่าค่าต่ำสุดให้เอาตัวเลขด้านหลัง มาตอบก็เลยได้ค่าต่ำสุดก็เลยคือลบ3แค่นี้เองนะเป็นต้นเป็นต้นทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อ2ตัวอย่างข้อ2มีอยู่2ข้อแน่นอน ข้อนี้มันเป็นกราฟหงายหนูก็ตอบเลยว่าข้อ1กราฟ หงายบ้าครูพูดไปเรื่อยเลยกราฟคว่ำ กราฟ คว่ำ เพราะ a น้อยกว่า0ถูกไหมเพราะ a น้อยกว่า0ต่อมาที่2มี จุดยอด แน่นอนจุดยอด คือเราก็ลาก ลงมาหาแกน x ก่อนจุดวกกลับมันอยู่ตรงนี้นี่ เราลากลงมาหาแกน x อ้าวเจอเลข2ก็ได้เลข2แล้วก็ลากไปหาแกน y ปุ๊บเจอเลข3ก็ได้เลข3นี่ และข้อสุดท้าย มีค่าอะไรเป็นกราฟคว่ำก็มีค่า สูงสุด คือตัวข้างหลังนี่เอามาตอบเลย คือเลข3แค่นั้นเองเนาะครูก็จะมีแบบฝึกหัดอันนี้ให้อีก นี่แบบฝึกหัด 4.4 จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมด กี่ข้อเนี่ย6ข้อนะหนูไล่ไปเลย1 2ทั้งไล่ไปเลยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา1 2 3 4 5 6ทำแบบนี้มาให้ครูนะลูกนะโอเคเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรละเรื่องนี้ก็จบแค่นี้เดี๋ยวหนูทำแบบฝึกหัดให้เสร็จสิ้นสัปดาห์นี้ครูน่าจะมีแค่คลิปนี้คลิปเดียวแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อวันนี้เอาไว้แค่นี้แหละบ๊ายบายจ้า